การเปรียบเทียบเศษส่วน เศษสิบส่วนสิบเจ็ดกับเศษสิบสองส่วนสิบสามข้อนี้เราจะใช้การสังเกตนะคะ ดูตัวส่วนเป็นสิบเจ็ดกับตัวส่วนเป็นสิบสามแล้วให้สังเกตตัวเศษ ถ้าตัวเศษใดที่ใกล้เคียงมีค่าใกล้เคียงกับตัวส่วนมากที่สุด เศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า ดูเศษสิบขาดอีกเท่าไหร่คะ จึงจะเท่ากับตัวส่วนที่เป็นส่วนสิบเจ็ดขาดอีกเจ็ดต่อไปดูเศษสิบสองขาดอีกเท่าไหร่คะ จึงจะเท่ากับตัวส่วนที่เป็นสิบสามก็คือขาดอีกหนึ่งเศษส่วนใดคะ ระหว่างเศษสิบส่วนสิบเจ็ดกับเศษสิบสองส่วนสิบสามที่ตัวเศษมีค่าใกล้เคียงกับตัวส่วนมากที่สุด ก็คือเศษสิบสองส่วนสิบสามใช่ไหมคะ ที่ตัวเศษมีค่าใกล้เคียงกับตัวส่วนมากที่สุด ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเศษสิบส่วนสิบเจ็ดน้อยกว่าเศษสิบสองส่วนสิบสาม
Thank you for watching.